มาครับพี่น้องสำหรับเมนูวันหยุดของผมมื้อนี้ก็คือต้มแซบเครื่องในวัวนะครับเฮ็ดกินผู้เดียวเฮ็ดแซ่บๆเลยพี่น้องนะ แต่ก่อนน่ะมักขมๆครับมื้อนี้เลยอยากลองว่ารสชาติเปรี้ยวส้มนี่มันสิเป็นจั่งใดสำหรับต้มแซ่บนะครับแต่ก่อนกินต้มขมเป็นประจำครับพี่น้อง แต่ต้มแซ่บของผมนี่ที่เฮ็ดรสเปรี้ยวรสส้มขึ้นมานี่ก็คือนึกอยากนึกกินครับแต่การันตีได้เลยว่าความแซ่บอร่อยแน่นอนมาเฮามาเบิ่งวิธีการทำ เตรียมวัตถุดิบกันเลยครับ ต้มนี่เป็นเครื่องในที่ต้มเรียบร้อยแล้วครับเครื่องในวัวนะครับบ่มีหยังดอกไปขอแม่ร้านทองเคียงเนื้อมาแกเลยให้มาครับพี่น้อง แล้วก็มีพริกผงครับ ผู้ใดมักพริกขั่วก็ได้นะครับหรือว่าพริกทอดก็ได้ครับ แล้วก็เครื่องต้มก็สิมี รากผักชีข่าตะไคร้ ใบมะกรูดกระเทียมนะครับพี่น้องส่วนผักก็จะมีอันหอมซอยนะครับต้นหอมซอยแล้วก็ผักชีไทยผักชีฝรั่งแค่นั้นนะพี่น้องแล้วก็บักนาวครับบักนาวจักลูกนึงนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องไปต้มแซ่บกินกันเลยครับ มาข้างหม้อแล้วพี่น้องก็เติมน้ำลงไปพอประมาณครับ บ่ต้องเติมหลายครับเพราะว่ากินคนเดียวเติมหลายมันสิบ่แซ่บนะครับแล้วก็ตามด้วยเกลือครับพี่น้อง นะครับพอประมาณครับแล้วแต่นะครับแล้วเครื่องต้มนะครับบ่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้นะครับใส่ลงไปเลยครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องในวัวนะครับเอาใส่ลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็รอหม้อเดือดครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับ ถ่ายจักหน่อยครับพี่น้อง หม้อกำลังเดือดพี่น้องลืมใส่หอมแดงครับก็ใส่ลงไปเลยครับบ่เป็นหยังครับบ่เสียหายแซ่บคือเก่านะครับ สำหรับสูตรนี้ สูตรของผมครับเรามาปรุงรสครับพ่อใหญ่ชู2ช้อนชาใส่ลงไปเลยแล้วก็น้ำปลาครับ ส่วนเกลือเนี่ยเขาใส่ ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มนะครับแล้วตามด้วยใบมะกรูดครับพี่น้อง ต้นหอมซอยครับเอาลงไปเลยอันนี้เพิ่มความหอมซื้อนะครับส่วน อีกส่วนหนึ่งผมจะใส่หลังเข้าต้มเสร็จแล้วครับอันนี้เป็นสูตรนะครับพี่น้องนะ พาไปน้ำลายไหลแล้วครับพี่น้องเอาชิมเบิ่งแซ่บบ่แซ่บแล้วแซ่บแล้วพูดแล้ว มันมีการยกนิ้วพร้อมพี่น้องอ่ะเรามาเสิร์ฟกันถือว่าเป็นเซตแล้วครับพี่น้อง เบิ่งหน้าตาเอาโลดครับแบบนี้ครับต้มแซ่บนะครับ แบบรสเปรี้ยวเด้อบ่แม่นรสขม ต้มขมมันต้องใส่เพียแล้วก็ใส่ดีงัวครับมันถึงว่าแซ่บแต่ผมเฮ็ดก็คือต้มแซ่บรสชาติออกเปรี้ยวๆนะครับถ้าพี่น้องมักรสจัดจ้านนะครับก็ใส่พริกผงหรือว่าพริกทอดพริกขั่วนะครับเพิ่มรสชาติเข้าไปอีกนะครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยมะนาวครับ ผมจะใส่ประมาณหน่วยหนึ่งครับให้มันเปรี้ยวไปเลยนะครับสมๆแซ่บๆเลยพี่น้องนี่แหละเขาเรียกว่าต้มแซ่บ นะครับ อ่ะ บ่จัดจ้านใส่พริกผงเข้าไปอีก แล้วก็โรยหน้าด้วยนี่นะครับ หอมซอย ชีซอยนะครับ ใส่ลงไปโลด ถือว่าเป็นอันเสร็จครับพี่น้อง เบิ่งหน้าตาเอาโลด น่ากินบ่ครับ น่ากินมากๆ เลยสำหรับเมนูนี้ครับ มากินนำกันครับ สำหรับเมนูวันหยุดกับต้มแซบเครื่องในวัวนะครับ มาแซ่บๆ นำกันครับ มักก็ฝากกดไลค์ ชอบก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไปแล้วครับผม